เพื่อนๆคะสวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันพระที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ 2566 นะคะ เดี๋ยววันนี้ PAT กับ COPPER จะพาเพื่อนๆไปทำบุญค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยก็ขอดูแลพระในบ้านก่อน แต่ว่าวันนี้พระในบ้านอยู่โรงพยาบาลค่ะ นอนพักฟื้นอยู่ค่ะ ก็ยังไงก็คุณแม่ฝากอวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอความดีนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแพทขอตัวไปเยี่ยมคุณแม่ที่โรงพยาบาลก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทำบุญกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่วัดยานนะคะ ไปปล่อยปลาให้อาหารปลาแล้วก็ให้อาหารหมาจรเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ มาร่วมอนุโมทนาบุญกับ PAT กับ COPPER นะคะ ยังไงใครป่วยอยู่ขอให้หายป่วยไวนะคะ สู้ๆค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะเพื่อนๆค่ะ อากาศร้อนค่ะ วันหนึ่งดื่มให้ได้อย่างน้อยวันละ2 ลิตรนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกับ PAT กับ COPPER นะคะ ทุกๆวันพระค่ะ เราจะไปทำบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม ช่อง PAT กับ COPPER นะคะ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ PAT กับ COPPER ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีพบเจอความดีนะคะไปค่ะ เพื่อนๆคะ เมื่อกี้ก็แวะไปเยี่ยมคุณแม่ที่โรงพยาบาลมาเรียบร้อย คุณแม่ฝากอวยพรให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ PAT กับ COPPER แล้วก็สโนไวท์กำลังจะไปทำบุญที่วัดยานค่ะ มาร่วมอนุโมทนาบุญกับ PAT กับ COPPER นะคะ ทุกๆวันพระเราจะไปทำบุญร่วมกันค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ
โอ้ปีนขึ้นหาแม่อย่างนี้เลยเหรอโอ้โห ไม่ขู่น้องค่ะลูกโอ้ จำแม่ได้จำรถแม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอลูกแม่เอาขนมให้เน่เน่ไม่ขู่น้องค่ะนวลอ่ะขี้เลื้อนหายแล้วนี่ ลูก แม่ให้ลูกค่ะหนู หนูอยากเจอแม่แม่รู้ มาแม่ให้อ่ะ หนูกลัวแม่แม่รู้อ่ะไปกินลูก กินขนมนะคะนวลหายแล้วขี้เลือนเย่ แสดงว่ากำมะถันผสมขมิ้นที่แม่เอามาให้หนูทาใช่ไหมหายแล้วใช่ไหมคะลูก ตอนนี้หนูเป็นแผลนี่ลูก เดี๋ยวเอานี่เอากำมะถันทาแม่มีลูกในรถแม่ให้หนูแม่ให้หนูค่ะแม่ให้หนูนะคะ ดีใจเจอแม่เหรอลูกอ๋อกินน้ำก่อนลูกหนูกินน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวแม่เอาอาหารให้ลูกกินน้ำเยอะๆลูกอากาศร้อนลูก เลยลูก กินข้าวกินข้าวลูกกินข้าว กินข้าวลูกโอ้หิวน้ำเหรอคะ หิวน้ำเหรอคะ อ่ะเนี่ยอ่ะ อ่ะลูก อ่ะมา อ่ะ ไปเดี๋ยวแม่มีให้หลายถาดไปแบ่งกันกินลูกเก่งมากค่ะ เก่งมากกินเยอะๆลูกกินเยอะๆลูก นวลกินเยอะๆนะโอ้ขี้เลื้อนหายแล้วลูกเออแม่ดีใจจังเลยกรรมฐานได้ผลเนาะเออ ฝากให้ลุงติ๊ดให้หนูกินครึ่งช้อนชาได้ผลได้ผลลูกเดี๋ยวก็หายลูกเดี๋ยวก็หาย ทากรรมฐานแล้วด้วยโอ้โหดีจังเลย กินเยอะๆลูกแม่เทน้ำให้แล้วนะไปกินน้ำนะลูกเออกินลูกเออเก่งลูกเก่งเก่งเก่ง เออเก่งลูกกินเยอะๆลูก เดี๋ยวหมดแม่เติมให้ใหม่ลูกเออ กินเยอะๆลูกเออเก่งลูกพวกหนูเก่งมากนะคะเก่งมากกินเยอะๆลูกชื่นใจเห็นพวกหนูกินแล้วแม่ก็ชื่นใจลูก อาทิตย์หนึ่งเราเจอกันครั้งหนึ่งเนาะเจอวันพระนะลูกเนาะเออกินเยอะๆลูก เออคิดถึงแม่อยากคะ อ่ะแม่ให้หนูลูกอ่ะ กินเลยลูก กินเลยค่ะเก่งมาก กินไหมลูกกินไหมเออกินไหมลูก เออแม่เอาน้ำวางไว้ตรงนั้นนะ กินน้ำลูก กินน้ำลูกเออกินอาหารนะ กินน้ำลูก อยากกินขนมอีกใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปกินน้ำด้วยนะอ่ะแม่ให้อ่ะไปเออเก่งมากลูก เดี๋ยวจะไปปล่อยพวกหนูนะฝากความทุกข์ความโศกฝากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงไปกับหนูนะเออฝากสิ่งไม่ดีทั้งปวงไปกับหนูนะให้พวกหนูมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยนะสาธุ เพื่อนๆคะวันนี้วันพระที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566ตอนนี้ก็ถึงบริเวณบึงน้ำของวัดญาณสังวรารามแล้ววันนี้แพทมาปล่อยปลาให้อาหารปลาแล้วก็ให้อาหารหมาจร ในกระป๋องนี้ก็ จะมีทั้งปลาทั้งหอยขมแล้วก็นี่ก็อาหารปลาเดี๋ยวไปทำบุญกันค่ะเพื่อนๆยังไงขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้ส่งถึงทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะคะใครป่วยอยู่ขอให้หายป่วยไวนะคะสู้ๆค่ะ แล้วก็ใครแข็งแรงอยู่แล้วก็ขอให้แข็งแรงนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบเจอความดีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปปล่อยปลาตรงนู้นค่ะเพื่อนๆได้บุญด้วยกันนะคะวันนี้วันพระวันแรงค่ะเพื่อนๆค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วก็ทุกๆวันพระเราก็จะมาทำบุญค่ะร่วมกันนะคะเพื่อนๆยังไงก็ขอให้เพื่อนๆมาร่วมอนุโมทนาบุญกับ PAT กับ COPPER นะคะทุกๆวันพระค่ะ แพทก็จะพาเพื่อนๆมาทำบุญค่ะ แล้วก็ ฝากกดติดตามช่อง PAT and COPPER ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ PAT กับ COPPER ด้วยนะคะแพทก็ให้อาหารหมาจรทุกวันค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ทุกๆวันพระแพทก็จะมาที่วัดยานค่ะ
ขอโทษค่ะ มาปล่อยปลาให้อาหารปลาแล้วก็ให้อาหารหมาจร แถวๆนี้ด้วยค่ะยังไงก็ได้บุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆไปค่ะเดี๋ยวไปปล่อยปลาปล่อยหอยขมแล้วก็ให้อาหารปลากันค่ะ เพื่อนๆคะตอนนี้ก็ถึง จุดปล่อยปลาแล้วค่ะยังไงก็ขอฝากความทุกข์ความโศกฝากโรคภัยไข้เจ็บสิ่งไม่ดีทั้งปวงไปกับปลากับหอยขมชุดนี้ด้วยนะคะ ขอให้ปลาทุกตัวหอยขมทุกตัวอยู่รอดปลอดภัยมีความสุขนะ ยังไงให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะฝากความทุกข์ความโศกฝากโรคภัยไข้เจ็บฝากสิ่งไม่ดีทั้งปวงไปกับปลากับหอยขมชุดนี้ด้วยค่ะวันนี้วันพระค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะเพื่อนๆค่ะให้อาหารค่ะ สาธุค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเดี๋ยวไปกรวดน้ำกันค่ะเตรียมน้ำสะอาดไว้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆคะ กรวดน้ำค่ะเตรียมน้ำสะอาดค่ะขอ พระแม่ธรณีเป็นพยานในการอุทิศผลบุญครั้งนี้ให้ทุกดวงวิญญาณที่พระเจ้าเชิญมา ให้เทพเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกพระองค์ แล้วก็ให้เทพเทวดาที่คุ้มครองข้าพเจ้าและครอบครัวให้พ่อกับพี่สาวที่ตายไปบรรพบุรุษของข้าพเจ้าญาติพี่น้องของข้าพเจ้าที่ตายไปทุกภพทุกชาติ ให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าทั้งดีและร้าย ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าศัตรูคู่อาฆาตของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติคนรักของข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ แล้วก็ ให้เจ้าที่เจ้าทางบ้านที่ข้าพเจ้าอยู่แล้วก็บ้านที่ครอบครัวข้าพเจ้าอยู่ทุกๆหลังให้แม่ย่านางรถทุกคันที่ข้าพเจ้าและครอบครัวใช้งาน แล้วก็ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาเป็นอาหารที่ข้าพเจ้าและครอบครัวรวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้าทำร้ายหรือฆ่าตายไปทั้งที่ตั้งใจไม่ตั้งใจ แล้วก็อุทิศให้กับเจ้าของเตียงนอนที่คุณแม่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาสภากาชาดไทยด้วยให้ได้รับบุญกุศลนะคะ หากดวงวิญญาณใดทุกข์ทรมานอยู่ขอให้พ้นทุกข์ถ้าสุขแล้วขอให้สุขยิ่งไปหนูขออโหสิกรรมกับทุกดวงวิญญาณที่หนูเชิญมารับบุญในวันนี้ด้วยนะคะวันนี้วันพระค่ะเพื่อนๆเทน้ำกรวดน้ำลงโคนต้นไม้ใหญ่อย่าให้น้ำขาดสายนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอพระแม่ธรณีเป็นพยานในการอุทิศส่วนบุญครั้งนี้ให้ทุกดวงวิญญาณที่เจ้าเชิญมารับบุญของดวงวิญญาณใดที่เข้ามาอยู่ขอพ้นทุกข์เข้าสู่อยู่แล้วขอสุขยิ่งไป สาธุค่ะเพื่อนๆยังไงได้บุญด้วยกันนะคะเดี๋ยวแพทจะไปให้อาหารหมาจรต่อเลยค่ะยังไงแพทขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะเจอกันวันพระหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แพทกับ COPPER ด้วยนะคะทุกๆวันพระเราจะมาทำบุญร่วมกันค่ะเพื่อนๆยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะพระคุ้มครองนะคะสวัสดีค่ะ ขาวมากินข้าวลูกแล้ว เนี่ยแม่เอาข้าวมาให้เนี่ยเร็ว ขาวมาแล้ว แม่เติมน้ำให้หนูเต็มแล้วนะเดี๋ยวหนูออกมากินข้าวนะคะ ขาวเดี๋ยวหนูออกมากินข้าวนะลูก เดี๋ยวออกมากินข้าวนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวแม่เอาไปวางไว้ให้ตรงนั้นนะลูก แม่เติมน้ำให้เต็มแล้วนะ อันเนี้ยเดี๋ยวหนูกินกับขาวนะคะ โอเคลูกแม่เติมน้ำให้เต็มแล้วลูก นอนกินมีความสุขเลยใช่ไหมคะ ขาวนอนกินมีความสุขเลยเหรอลูก นอนกินเลยลูกนอนกินเลยเก่งขาวเก่งลูก ขาวเก่งมากเลยค่ะ เก่งลูกเก่งดูดิแม่เอาใจอะแม่เอามาวางให้หนูนอนกินเลย เก่งลูก เก่งลูก เก่งมากเลยค่ะ ขาวเก่งมากเลยค่ะนอนกินเลยลูกแม่เทน้ำให้หนูเต็มแล้วนะเดี๋ยวหนูไปกินน้ำนะ โอ้สาธุค่ะ สาธุค่ะ แม่จับนะคะ แม่จับนะคะเป็นห่วงหนูนะลูก เห็นหนูตั้งแต่วันแรกที่โดนปล่อยหน้าโดนฟันมาเลยลูก แผลหนูหายแล้วนะคะแผลแห้งแล้วนะคะ พระคุ้มครองนะลูกเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะลูกนะ กินลูกกินนอนกินนะคะแม่ไปแล้วนะเจอกันพระหน้านะคะ เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะลูกอย่าออกไปโดนรถชนนะตาหนูยิ่งไม่ค่อยเห็นอยู่นะลูก นะลูก แม่เป็นห่วงข่าวนะคะ พระคุ้มครองนะเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองลูกนะ ให้หนูปลอดภัยอยู่ดีมีสุขนะลูก
กินน้ำลูกกินน้ำกินน้ำ อาหารลูก กินอาหารนะคะเก่งมากแบ่งกันเดี๋ยวแม่เอาให้อีกลูก กินคนเดียวแม่อร่อยเชื่อแม่ลูก แบ่งกันลูก เอาลูกอ่ะหนูมากินตรงนี้ค่ะ แม่มีน้ำให้ด้วยลูกกินซะลูก แบ่งกันนะคะเก่งมากลูกเก่งมากลูก หิวน้ำเหรอลูก เออ กินเลยลูก เออ คิดถึงแม่ป่ะ กินน้ำลูกกินน้ำหิวน้ำเออหิวน้ำหิว เออ ดีใจเจอแม่ลูก เออ กินข้าวกินข้าวลูก หนูมากินข้าวแล้ว หนูมากินข้าวแล้วลูก กินลูก เออ แม่ให้หนูทุกวันพระเนาะ กินเลยลูก เออ เก่งมากลูก จำกินนะคะ โอเค